สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ PSU News ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเราสองคนครับ
ค่ะ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากๆนะคะน้องโจ๊กเผลอแป๊บเดียวก็ผ่านไปครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแล้วนะคะ และในเดือนนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้เปิดทำการเรียนการสอนในภาคการศึกษาที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี้ค่ะ
ครับ และด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ที่มีแนวโน้มคลี่คลายลงในปัจจุบัน มหาวิทยาลัยจึงได้กำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอน และการสอบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เป็นไปในรูปแบบปกติได้ครับ
ค่ะ ถึงแม้สถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสจะคลี่คลายลงแล้วนะคะ แต่เราทุกคนค่ะควรจะตระหนักเสมอค่ะว่าเรายังเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อตลอดเวลา ฉะนั้นการป้องกันตนเองโดยยึดแนวปฏิบัติ ดี เอ็ม เอช ที ที จึงเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับทุกท่านค่ะ
ครับ และเหมือนเช่นเคยครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานะครับ ก็ยังคงมีข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจครับ ที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเคยครับ
ค่ะ ซึ่งนอกจากรายการ PSU News แล้วนะคะ เรายังมีอีกหลายรายการที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขต ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ โดยสามารถติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube PSU Connext ค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของเดือนนี้กันเลยนะครับ ที เอช อี ประกาศผลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หนึ่งเดียวของไทยที่มีกลยุทธ์นานาชาติที่ดีที่สุดของเอเชียในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Time Higher Education หรือ ที เอช อี สำนักจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลกที่มีชื่อเสียงจากประเทศอังกฤษได้มีการประกาศผลรางวัล ที เอช อี Award Asia สองพันยี่สิบสอง โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับเลือกเป็นหนึ่งในแปดสถาบันอุดมศึกษาที่มีกลยุทธ์นานาชาติที่ดีที่สุดในด้าน International Strategy of the Year ของเอเชียในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
ถือเป็นข่าวดีมากๆนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราค่ะ
ครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราทั้ง ห้า วิทยาเขตนะครับ ก็ยังคงมุ่งพัฒนาคุณภาพนักศึกษาและบุคลากรสู่ความเป็นนานาชาติอย่างต่อเนื่องครับ โดยเปิดโอกาสให้นักศึกษาและบุคลากรสามารถเรียนคอร์สออนไลน์ผ่านระบบ มูก ที่เป็นนานาชาติ รวมทั้งการร่วมกิจกรรมที่เป็นส่งเสริมความเป็นนานาชาติที่มหาวิทยาลัยจัดขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มาต่อกับอีกหนึ่งข่าวดีจากวิทยาเขตภูเก็ตนะคะ สองหลักสูตรของคณะการบริการและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพการศึกษา จากองค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติ คณะการบริการและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพ การศึกษาในระดับสากล จากองค์การการท่องเที่ยวโลกแห่งสหประชาชาติ เป็นเวลา สาม ปี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหลักสูตรปริญญาตรีบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการการบริการ หลักสูตรนานาชาติ และหลักสูตรปริญญาตรีบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวนานาชาติ ซึ่งการได้รับการรับรองมาตรฐานนี้นะคะ เป็นการประกันคุณภาพการศึกษาที่ยอมรับกันทั่วโลก โดยแสดงให้เห็นถึงการเรียนการสอนที่มีคุณภาพระดับสากล และสอดคล้องกับตลาดแรงงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของโลกค่ะ
โดยหลักสูตรที่ได้รับการรับรองสองหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรนานาชาติที่มีนักศึกษาต่างชาติที่มาเรียนแบบเต็มเวลาจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษาทั้งหมด ซึ่งมาจากหลากหลายประเทศ อาทิ จีน ญี่ปุ่น อาเซียน และยุโรป และมีนักศึกษาแลกเปลี่ยนและ Study Abroad Program ซึ่งมาเรียนใน หนึ่งถึงสอง ภาคการศึกษา แล้วเทียบโอนหน่วยกิตไปยังมหาวิทยาลัยของตนในต่างประเทศ ทั้งนี้ก่อนสถานการณ์โควิด สิบเก้า คณะการบริการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มีนักศึกษาจากยุโรปมาเรียนประมาณ หนึ่งร้อย คน จากกว่า ยี่สิบ สัญชาติทั่วโลก ที่เรียนและทำกิจกรรมร่วมกับนักศึกษาไทยครับ และนักศึกษาของคณะยังสามารถเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนหรือโครงการ Double Degree Program ในมหาวิทยาลัยคู่ความร่วมมือในต่างประเทศของคณะที่มีอยู่ทั่วโลกอีกด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีกับคณะการบริการและการท่องเที่ยวด้วยนะคะ
ครับมาต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เดินหน้าพัฒนากำลังคนทุกสาขาอาชีพ มุ่งสร้างสรรค์และใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ผ่านโครงการพันธกิจมอ ยกระดับการใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์มดิจิทัลสู่ธุรกิจ สี่จุดศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมดีการ์เด้นพลาซ่า จังหวัดสงขลา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชุมพล ชื่นจิตสิริ รองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เปิดโครงการพันธกิจมอ ยกระดับการใช้เทคโนโลยีแพลตฟอร์มดิจิทัลสู่ธุรกิจ สี่จุดศูนย์ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ตอบโจทย์การใช้งานในอุตสาหกรรม สนับสนุนและยกระดับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้เชิงพาณิชย์ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะของบุคลากรในกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม วิสาหกิจเริ่มต้นและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและการพัฒนา พร้อมขยายเครือข่ายและสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ทั้งในพื้นที่ภาคใต้และภูมิภาคอื่นๆของประเทศ ก้าวสู่ประเทศไทยยุค สี่จุดศูนย์ ครับ
ค่ะ โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะ มีกลุ่มเป้าหมายหลักคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งนับเป็นโอกาสดีที่คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน ครู ผู้ดูแลเด็ก ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า หนึ่งร้อยเจ็ด แห่ง ที่มาเข้าร่วมประชุมในวันนี้ จะได้มีโอกาสเพิ่มความรู้ความเข้าใจ ได้รับมุมมองใหม่ๆต่อการนำนวัตกรรม มาใช้และปรับเปลี่ยนการปฏิบัติงานตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ค่ะ
ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับก็ได้เข้ามามีบทบาทในทุกสาขาอาชีพเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ มอรก็เป็นองค์กรหนึ่งที่มีบทบาทในการพัฒนากำลังคน ให้พร้อมเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลนะคะ ข่าวต่อไปค่ะ เราไปที่วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีกันบ้างนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี จัดโครงการ The Teacher Learn and Share Season โฟร์ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพอาจารย์ด้านการจัดการการเรียนการสอนค่ะ เมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานี งานสนับสนุนวิชาการสำนักงานวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี จัดโครงการ The Teacher Learn and Share Season โฟร์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เกษราภรณ์ สุตตาพงศ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการและสื่อสารองค์กร เป็นประธานกล่าวต้อนรับและเปิดโครงการค่ะ ซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะ ถูกจัดขึ้นเพื่อให้อาจารย์ก้าวหน้าในระดับที่สูงขึ้น ตามกรอบมาตรฐานสมรรถนะอาจารย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หรือ พี เอส ยู ที พี เอส เอฟ รวมทั้งเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคการจัดการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ในปีการศึกษาถัดไป ตลอดจนสามารถจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ได้อีกด้วยค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของอาจารย์ เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ใช่แล้วค่ะน้องโจ๊ะ
ครับ เราไปรับชมข่าวความร่วมมือจากวิทยาเขตตรังกันต่อเลยนะครับ คณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับบริษัทเทพไทยโปรดักต์จำกัด เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์นิพัฒน์ โพวิจิตร คณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พร้อมด้วยนายกรสุริยพันธ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทเทพไทยโปรดักต์จำกัด ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างคณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กับบริษัทเทพไทยโปรดักต์จำกัด โดยมีผู้แทนจากสองหน่วยงานเข้าร่วมเป็นสักขีพยาน โดยการลงนามความร่วมมือทางวิชาการครั้งนี้ เป็นการลงนามด้านการส่งเสริมสหกิจศึกษา และการฝึกงานการวิจัย และนวัตกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพบัณฑิต การแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาการ การวิจัย บริการวิชาการ การสร้างเครือข่ายการประกันคุณภาพและอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการจัดเวทีเสวนาหรือสัมมนาทางวิชาการ และความร่วมมือในการจัดกิจกรรม หรือให้การสนับสนุนการดำเนินงานอื่นๆ ตามกรอบบันทึกข้อตกลงครับ
และอีกหนึ่งข่าวความร่วมมือจากวิทยาเขตปัตตานีค่ะ คณะวิทยาการอิสลามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จับมือสำนักจุฬาราชมนตรี และเครือข่ายร่วมพัฒนาการเรียนรู้วิทยาการอิสลาม ยกระดับศักยภาพผู้เรียน เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างคณะวิทยาการอิสลาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กับสำนักจุฬาราชมนตรี อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย สมาคมมุสลิมเชียงใหม่ และมูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนามุสลิมอีสาน เพื่อร่วมกันยกระดับการบริหารการจัดการองค์กรศาสนาอิสลาม รวมทั้งการพัฒนาศักยภาพนักวิชาการศาสนา และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันพัฒนาการเรียนรู้วิทยาการอิสลาม เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในทุกระดับ พร้อมกับแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางด้านวิชาการและการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับวิทยาการอิสลาม ภาษาอาหรับ วิทยาการฮาลาล และการบริการวิชาการในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อร่วมกันพัฒนาองค์ความรู้ พัฒนาบุคลากรด้านสังคมพหุวัฒนธรรม และการอยู่ร่วมกันในสังคมที่หลากหลายอย่างสันติ ตลอดจนร่วมกันพัฒนาศูนย์การเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้วิทยาการอิสลาม สนับสนุนนักศึกษา นักวิชาการ และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่ศูนย์เรียนรู้สำหรับมุสลิมในอีสาน และมุสลิมในจังหวัดภาคเหนือค่ะ ทั้งนี้นะคะ การบันทึกข้อตกลงดังกล่าวมีระยะเวลา ห้า ปี โดยองค์กรความร่วมมือทั้ง ห้า องค์กรนะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ เพื่อประโยชน์ต่อสังคมมุสลิมและประเทศชาติต่อไปค่ะ
พี่ดีมครับในปัจจุบันนะครับก็เห็นได้นะครับว่าการแพร่ระบาดของโรคต่างๆเกิดขึ้นให้เห็นบ่อยครั้งนะครับ
ใช่แล้วค่ะน้องโจ๊ก ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็มีข่าวของการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษลิงในประเทศแถบแอฟริกาตอนกลางและตะวันตกค่ะ ถึงแม้ว่ายังไม่พบรายงานการแพร่ระบาดในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าเราก็ควรป้องกันตนเองเพื่อรับมือและหลีกเลี่ยงการติดเชื้อนั่นเองค่ะ
ใช่ครับซึ่งมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานะครับก็ได้มีการตื่นตัวในเรื่องนี้นะครับและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษลิงอย่างที่ข่าวที่เราจะได้รับชมดังต่อไปนี้นะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ร่วมกับกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชทำหมันควบคุมประชากรลิง เมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองกายภาพและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วศินทร์สุวรรณรัตน์ รองอธิการบดีวิทยาเขตหาดใหญ่ ร่วมกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้าทำการทำหมันลิง ในเขตพื้นที่พักหมู่บ้านเก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่โดยมีสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่จากจังหวัดสงขลาและจังหวัดกระบี่ ร่วมดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาการควบคุมประชากรลิงที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นในเขตที่พักอาศัยภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ
ค่ะ โดยลิงที่ทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีการทำสัญลักษณ์ โดยมีรหัสหมายเลขสถานที่จับได้ และลำดับของลิงที่ทำหมัน ซึ่งลิงเพศผู้จะทำหมันด้วยการตัดท่อน้ำเชื้อ ส่วนลิงเพศเมียจะทำหมันด้วยการตัดท่อรังไข่ค่ะ และพร้อมกันนี้ก็ได้มีการเจาะเลือดลิงทุกตัวเพื่อตรวจหาเชื้อโรคมาลาเรีย เพื่อควบคุมโรคติดต่อ รวมทั้งเพื่อให้คลายวิตกเรื่องโรคฝีดาษลิงที่พบในต่างประเทศอีกด้วยค่ะ มาถึงข่าวสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เปิดโครงการสัมมนารับน้องใหม่และประชุมเชียร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เตรียมพร้อมต้อนรับนักศึกษาใหม่ อบอุ่นใจและสร้างสรรค์ เมื่อระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จัดโครงการสัมมนารับน้องใหม่และประชุมเชียร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้โอวาทแก่นักศึกษา และมีตัวแทนจากสภานักศึกษาองค์การนักศึกษา องค์การบริหารองค์การนักศึกษา และสโมสรนักศึกษา รวมถึงผู้รับผิดชอบกิจกรรมประชุมเชียร์ ตลอดจนผู้บริหารบุคลากรและวิทยากรเข้าร่วมงานค่ะ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อเตรียมความพร้อมให้ผู้นำนักศึกษาทั้ง ห้า วิทยาเขต ในการจัดกิจกรรมต้อนรับนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้สอดคล้องกับประกาศกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ตลอดจนเพื่อพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมและมาตรการในการป้องกันปัญหาร่วมกัน เพื่อเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมรับน้องประชุมเชียร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งภายในงานนะคะ ก็มีการบรรยายในหัวข้อ กิจกรรมรับน้องกับบทบาทการเตรียมความพร้อมนักศึกษา กิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และกิจกรรมระดมความคิดในหัวข้อต่างๆอีกด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นเนื้อหาข่าวทั้งหมดของ PSU News ประจำเดือนนี้ค่ะ
ครับ และก็อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ เรายังมีกิจกรรมของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่น่าสนใจให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมในช่วงปฏิทินสงขลานครินทร์อีกด้วยครับ มาถึงช่วงปฏิทินสงขลานครินทร์นะครับ เรามารับชมกิจกรรมแรกกันเลยนะครับ สถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ขอเชิญเข้าร่วมงานมหกรรมงานแสดงสินค้าฮาลาลอาเซียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ อาเซียนฮาลาลเอ็กโป สองพันยี่สิบสอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์การค้าอาเซียนมอลล์ จังหวัดปัตตานี ภายในงานพบกับกิจกรรมมากมาย อาทิ งานแสดงสินค้าจากทั้งในและต่างประเทศ กิจกรรมการเจรจาธุรกิจ กิจกรรมเสวนาด้านวิชาการ กิจกรรมการบรรยายธรรม กิจกรรมการแสดงความสามารถ และการจำหน่ายสินค้าและอาหารมากมาย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปี คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ขอเชิญนิสิตนักศึกษาในระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ ร่วมส่งผลงานประกวดคลิปสั้นในหัวข้อ อุดมศึกษาไทยร่วมแก้ไขปัญหาสังคมอย่างยั่งยืน โดยผู้สนใจนะคะสามารถส่งคลิปและเลือกใช้ภาษาต่างประเทศ สอง ภาษาที่กำหนด ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษามาลายู ภาษาเกาหลี และภาษาญี่ปุ่น โดยมีคำบรรยายเป็นภาษาไทยค่ะซึ่งผู้สนใจนะคะสามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ข้อมูลปรากฏอยู่บนหน้าจอเลยค่ะ
ขอเชิญผู้สนใจส่งผลงานและร่วมงานประชุมวิชาการ นวัตกรรมการเกษตรและทรัพยากรธรรมชาติ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ คณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยกำหนดส่งบทคัดย่อภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และส่งเรื่องเต็มภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับและสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมและส่งผลงานงานวิชาการเพื่อร่วมนำเสนอ ติดตามรายละเอียดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ
คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ขอเชิญผู้สนใจเข้าร่วมงานประชุมวิชาการระดับนานาชาติ International Conference Enhancing Continuity of Care Through the Science and Art in Nursing and Midwifery ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ซึ่งสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ที่ คิว อาร์ Code และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยนะคะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารและกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขตนะครับ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ค่ะ และอย่าพลาดรับชมรายการ PSU News ภาคภาษาอังกฤษในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ เวลาเที่ยงตรงกันด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม Facebook และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube PSU Connect กันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กันด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับเดือนนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ